Good morning, student. สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่คาบเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวันนี้เราจะใช้หนังสือเรียนแบบฝึกหัดสมายนะคะ บทเรียนที่สามนะคะ ซึ่ง <coughs> ในแบบฝึกหัดที่สามนี้นะคะก็คือชื่อเรื่องคือ It was great เช่นเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะเปลี่ยนมาเป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปหยิบไม้ถูกเล่มนะลูกนะ ในหนังสือแบบฝึกหัดดังตัวอย่างในภาพที่คุณครูโชว์ให้หนูดูนะคะ ทีนี้สำหรับแบบฝึกหัดแรกนะคะ แบบฝึกหัดแรกนะคะ ก็คือจะอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนในหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ <coughs> หนูดูหนังสือหน้าที่ ยี่สิบสี่ ของหนูได้เลยนะคะ ในส่วนของแบบฝึกหัดนี้ก็คือคำสั่งนะคะเขาบอกว่า look at the picture นะคะ look at the picture ความหมายก็คือให้นักเรียนเนี่ยดูที่รูปภาพ Then จากนั้น complete the sentences ก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำประโยคให้สมบูรณ์ โดยเอาคำศัพท์นะคะ use the vocabulary นะคะ ให้นักเรียนใช้คำศัพท์ด้านล่างนี้ก็คือมีคำว่า swimming shark happy fish watching นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาเติมนะคะคำศัพท์ลงไปในช่องว่างนั้นให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นักเรียนดูความหมายของคำศัพท์ก่อนนะคะคำที่หนึ่ง swimming ความหมายก็คือแปลว่าว่ายน้ำนะคะคำที่สอง shark ก็คือปลาฉลามนะคะคำที่สาม happy มีความสุขคำที่สี่ number four fish ก็คือปลา และคำสุดท้ายนะคะ watching ก็คือกำลังดูยืนมองดูนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนดูรูปภาพข้างบนเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจว่าเราจะใช้คำตัวไหนเติมลงไปในประโยคให้สมบูรณ์ ทีนี้มาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งก็บอกว่า there are many kinds of dot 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 in the aquarium นะคะ there are many kinds of dot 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 in the aquarium ก็คือเขาบอกว่า มีอะไรอยู่อ่านเรียนดูนะคะ มีอะไรอยู่เอ่ย ก็บอกว่า many kinds of หลากหลาย many ก็คือจำนวนมาก kinds แปลว่าชนิด มีอะไรอยู่หลากหลายชนิดของ dot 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 in the aquarium ที่อยู่ใน aquarium หรือว่าอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะ สัตว์น้ำแห่งนี้นักเรียนก็เลือกดูสิคะว่าเราจะใช้คำว่าอะไรลงไป พอมาข้อที่สอง number two there are two มีอะไรอยู่จำนวนสอง dot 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 in the pictures ที่อยู่ในรูปภาพด้านบนนี้อ่ามีอะไรอยู่จำนวนอยู่แค่สองสองตัวสองชนิดอ่ามันมีอะไรอยู่ในนี้นักเรียนดูเลยนะคะ Number three, the diver is นะคะ the diver D I V E R diver ก็คือนักดำน้ำนักประดาน้ำนั่นเองนะคะ ทีนี้จากรูปภาพนะคะ นี่ไงอยู่ตรงนี้นะคะครูจะ point ไว้ให้หนูดูด้วย คนนี้ก็คือ diver ก็คือนักดำน้ำนักดำน้ำกำลัง dot dot near the blue fish นะคะ blue fish อ่ะมันอยู่ใกล้กับ blue fish เพราะนั้นเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ Number four, the man อ่ะ the man the man ในที่นี้คือใครนะคะ The man ในที่นี้ก็คือหมายถึงผู้ชายคนนี้นะคะ The man is the, the, the fish and the diver ทีนี้หนูก็ดูว่าผู้ชายคนนี้กำลัง dot dot อ่ะเกี่ยวกับปลาและ the diver แล้วก็นักดำน้ำว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ และข้อสุดท้ายเขาบอกว่า the children the children คำนี้ก็คือเด็กๆ เด็กๆ ในตรงนี้คือใคร เด็กๆ ส่วนนี้ก็คือสามคนนี้นะคะ ก็คือสามคนตรงนี้เราใช้คำว่า the children นะคะเขาบอกว่า the children are dot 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 อ่าเด็กๆ อย่างไรนะคะ จากภาพนะคะเขามีความรู้สึกยังไงบ้างอ่ะคุณครูให้นักเรียนตอบคำถามลงไปเลยนะคะ หนูเขียนลงไปเลยอ่ะ Are you finished นะคะ Very good อ่ามาดูเลยนะคะว่าคำตอบคืออะไรมาดูกัน ข้อที่หนึ่งนะคะคำตอบของ exercise นี้ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า there are many kind of of อะไร เพราะนั้นข้อนี้ตอบ fish นะคะ เติม fish ลงไปก็คือปลา ก็คือในอควาเรียมหรือว่าในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีปลาอยู่จำนวนมากนะคะ พอมาข้อที่สอง there are two อ่าจากภาพมีอะไรอยู่สองตัวสองอย่างอ่าเพราะนั้นในนี้ตัวเลือกที่เขาให้เรามาก็คือมันจะมีเจ้าตัวฉลามนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือตัวที่หนึ่งเห็นไหมอีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้นี่เองอ่าดูจากปากของมันนะคะ ข้อที่สาม number three, the diver is ก็คือนักประดาน้ำกำลังทำอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นจากภาพนักประดาน้ำคนนี้ก็คือกำลัง swimming อยู่นั่นเองก็คือกำลังว่ายน้ำซึ่งอยู่ใกล้กับเจ้าปลา bluefish นะคะ ถัดมาข้อที่สี่ the man is ผู้ชายคนนี้อ่ามันที่ครูบอกเมื่อกี้ ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรก็คือกำลัง watching นะคะ watching ก็คือกำลังดูกำลังดูปลาอยู่นะคะ แล้วก็ดูนักดำน้ำนักประดาน้ำคนนี้นะคะ และข้อที่ห้าข้อสุดท้ายเขาบอกว่า the children are เด็กๆกลุ่มนี้รู้สึกอย่างไรก็คือ they are happy นั่นเองก็คือพวกเขามีความสุขกับการได้มาดูอควาเรียมนะคะ ได้มาดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำณที่แห่งนี้นะคะอ่าไปต่อกันเลยนะคะ นักเรียนดูต่อนะคะใน exercise ในหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ exercise ที่ หนึ่งนะคะนักเรียนดูหน้าที่ ยี่สิบห้า listen one เขาบอกว่า Below are the words about weather. Below แปลว่าด้านล่างนี้ก็คือเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ weather ก็คือสภาพอากาศ Scramble them and write ก็คือนักเรียนมาจัดเรียงลำดับคำใหม่นะคะคำใหม่เรียงใหม่ว่าคำคำนี้เขาต้องการสื่อถึงอะไรมัน scramble อยู่นะคะ ที่นักเรียนมาทำใหม่จัดเรียงใหม่นะคะ มีคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับสภาพอากาศ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถใช้หนังสือเรียนของนักเรียนเนี่ยใช้ในการอ้างอิงได้นะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่แม่นยำว่าเออคำนี้มันแปลว่าอะไรแล้วเนี่ย ให้นักเรียนเปิดในหนังสือของหนูนะคะ เป็นองค์ประกอบจะอยู่ในหน้าที่ สามสิบสาม นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูจากตรงนี้ได้ประกอบไปเลยนะคะ และ exercise ที่สองเขาบอกว่า What was the weather like yesterday? สภาพอากาศเป็นอย่างไรเมื่อวานนี้ Write a sentence for each picture ก็คือให้หนูเนี่ยเขียนเกี่ยวกับประโยคให้มันตรงกับภาพว่าในรูปภาพนั้นสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะอ่าลงมือทำเลยค่ะ ทีนี้หนูเขียนใหม่เลยนะคะ จัดเขียนเรียงใหม่เลยเหมือน exercise ที่หนึ่งพอมา exercise ที่สองหนูก็เขียนให้เป็นประโยคนะคะว่าเขียนว่าอะไรอ่ะมาดูเลยนะคะ เวลาเขียนใหม่ก็คืออะไร มีตัวสะกดมีตัว L ตัว O นะคะ ตัว C ตัว O พอมาเขียนใหม่ก็กลายเป็น cool C O O L พอมาข้อที่สองมีตัว M R A W เขียนใหม่เป็น warm นั่นเอง W A R M ข้อที่สามมีตัว O S Y W N พอเขียนใหม่ก็กลายเป็น snowy นะคะ S N O W Y นะคะ number four ตัวสะกดมีตัว G Y O F แล้วก็ G เวลาเขียนใหม่ก็กลายเป็น foggy อ่าหนู recheck ของหนูเลยนะคะ ข้อที่ห้า I E N F E R Z G อ่าน้องมาเรียงใหม่ก็กลายเป็น freezing F R E E Z I N G นะคะ ข้อที่หกมีตัว N I W Y D เขียนใหม่เป็น W I N D Y นะคะ ก็คือ windy นั่นเอง ข้อที่เจ็ดมีตัว N ตัว S ตัว Y ตัว U ตัว N เขียนใหม่ก็คือ sunny S U N N Y ความหมายของมันนะ cool อากาศเย็น warm อบอุ่น snowy มีหิมะ foggy มีหมอกมาก freezing หนาวจัดเย็นจัด windy ลมแรง sunny ก็คือแดดจ้านั่นเองนะคะ ต่อมาพอมาเขียนไว้ให้เป็นประโยคของข้อที่หนึ่งใน exercise ที่สองนะคะนักเรียนสังเกตต้นไม้เห็นไหมคะ นั่นคือต้นไม้เอนแสดงว่ามันต้องมีลมพัดแรงเราเขียนใหม่เป็น it was windy ก็คือมีลมแรงนะคะ พอมาข้อที่สองนะคะ มีหมอกเห็นไหมเราก็เขียน it was foggy นะคะ มีหมอกมาก ต่อมาข้อที่สามเห็นไหมคะที่ต้นไม้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่เลย แสดงว่ามันต้องเย็นจัดหนาวจัดมาก เพราะนั้นเราเขียนเป็น it was freezing และข้อที่สี่ตรงนี้นักเรียนเห็นไหมสัญลักษณ์รูปภาพนี้จะเป็นก้อนเมฆอยู่เยอะเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนว่า it was cloudy เพราะคำว่า cloudy เนี่ยมันแปลว่ามีเมฆมากนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้าเห็นไหมทะเลอากาศกำลังสบายเลย เราก็ใช้คำว่า it was sunny นะคะ อันนี้ก็คือ exercise ในส่วนของ exercise ที่หนึ่งและสองนะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไป เราก็ยังคงจะใช้หนังสือแบบฝึกหัดสมายเช่นเคยนะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนเนื้อหา แล้วก็คำศัพท์ตรงไหนที่ไม่เข้าใจนักเรียนอ้างอิงไปยังในหนังสือเรียนของหนูได้เลยนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ สามสิบสาม นะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่แม่นยำเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ See you later. Bye bye.